ไอปิดปิดการขายนะคะ ปิดการขายรถอ่าตัก คันนี้นะคะ เมื่อวานนี้ได้เข้ามา ทีนี้เฮียอ่าเฮียคำลา อยู่ที่ อ่า กบินบุรีนะคะปราจีน โอนเงินมามัดจำแบบว่าไม่ไม่เห็นรถนะคะ อ่าขอขอบคุณนะคะที่เชื่อใจทางร้านนะคะ ก็คันนี้ก็จะลง อ่าไปที่ จังหวัดอ่า จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ อ่าเฮียคำลาหลวงพืชทอง อ่าตำบลตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เฮียเขาบอกว่าจะเอาไปตักอันตักขี้ไก่ โอ้ยตักขี้ไก่ก็สบายเลยแหละเนี่ย แบบว่า ราคาแบบขายถูกขายทิ้งอ่ะ ตักขี้ไก่ได้สบาย ถ้าสมมติว่า อ่า เครื่องมันห่างเนาะเฮากะหาเครื่องน้ำบาน หาเครื่องเชียงกงใส่ก็ได้ อ่ารถคันนี้เป็นอ่าดีเซลนะจ๊ะ ทางร้านจัดส่งให้แล้วนะคะ รถตักอ่าเราได้มานี่แบบไม่มีแบตเตอรี่นะคะ แต่ว่าทางร้านเราก็แถมให้นะคะ แบตเตอรี่สองลูก
อ่าฝากถึงลูกค้าด้วยครับ ได้โปรดครับมาซื้อของร้านผมเนี่ย ผมอยากได้รถสไลด์ครับ ได้โปรดครับ ได้โปรดมาซื้อของนะครับ ได้โปรดได้โปรด
เอามันอีหยังคะนะไม่เกี่ยวอีหยังกัน ได้โปรดได้โปรด
ได้โปรดได้แหละ มาซื้อของร้านผมเนี่ยไปยัง ไม่ได้คันรถยกสิ คันละคันคันทั้งเทียมันรถมันมีรถ